วใช่ปะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาไปติ่งคราวนี้นะคะ เราจะมา reaction เพลง riBBon นะคะ ของแบมแบมกันค่ะ
ได้นะคะเราก็เคยทำของ
วันนี้
GOT7 ไหมเคยเนาะ
เราเคยทำเพลงสุดท้ายของเขาไม่ตีปาก <laughs> เพลงที่ออกหลังจากออก JYP
เราทำสองเพลงแล้วใช่ปะ GOT7 อะ
ใช่ เพลงที่อยู่กับ JYP กับเพลงที่ออกจาก JYP ชื่อจำชื่อเพลง
ซึ่งคลิปแรกเราก็แบบ คลิปแรกเราพูดมั่วมากอะแบบเราสลับชื่อมั่ว โอเควันนี้เราก็จะมาทำแบมแบมเนาะแบมแบมก็หนึ่งในสมาชิกของ GOT7 อะเนาะ
ใช่ใช่
ก็นั่นแหละก็ไปฟังกันเลยดีกว่า
โอเค
เขาบอกว่าเพลงนี้น่ารักมากเลยแบบใช่ไหม
น่ารักดิ ดูจากชุดอะคือเขาเป็นแมวใช่ปะ
นี่ไง
เวทมนต์เหรอ
ไม่รู้ แต่ดูแบบพาสเทลอ่ะ
น่ารักจริง แบมแบมเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะเว้ย
อืม ใช่ใช่
จริงๆก็คือกูก็ชอบแบมแบมสุดนะในGOT7
อืมเอาไม่ใช่เมย์แรก
เพราะว่าแบบ riBBon
อืม
เหมือนนางอยู่ในกล่องปะ
riBBon นี่เมื่อกี้แบบมันก็พูด
สำเนียงไง
แต่มันอ่าน
เราเป็นคนไทยอะเราก็พูด riBBon ดิ แบมแบมก็คนไทยด้วย ลืมไง
ชอบลุคที่ใส่แว่นน่ะน่ารัก
อืม แต่ผมเนี้ยน้อยคนนะที่จะแบบหลอด นึกถึงแบบพี่มอนเนี่ย
ไม่ใช่บูลลี่
คือหลุยส์วิตตองปะเสื้อ
ไม่รู้อ่ะ
โคตรแบบวันเดอร์แลนด์
อืมไม่เป็นการ์ตูนอ่ะ
มันดูเป็นเหมือนแบบนักมายากลกันนะขาวดำขาวดำตารางอะเป็นตาราง
อืม อืม
แบมแบม โคตรมันนะพี่
อืม อุ้ย
กูชอบสีแบบ rose gold แบบ pink ๆมากมันสวยนะ
อืม
มันเป็นสีที่แบบเข้ากันเนี่ย
แบมแบมเหมือนเด็กเลยอะ
ใช่ไหม
เออ
อ๋อริบ ริบ ริบบิ้นที่เขาหมายถึงเป็นริบบิ้นในนี่ปะที่แบบอยู่ในคอนเสิร์ต แบบพูอะ
เราไม่รู้ว่าเห็นขาวๆลงมาจากข้างบนด้วยนะ
ยากว่ะ
น่ารักอะ
มันเป็นแนวกุหลาบอะมันเป็นแนวดอกไม้ปะนี่ตอนจบอะ คือน่ารักอะ
โคตรน้อย
เก่งเนาะ
ก็มีเขินอยู่อะ
นี่ไหมแบบมีท่านี้ด้วยแต่ว่าคนไทยจริงนะเนี่ย
หน้าเหมือนกันเนาะ
เออเครดิตไง
อืม
เขาทำเองไงก็ต้องให้เขาหน่อย
นั่นแหละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลง riBBon ของแบมแบมนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันเนาะก็คือแบบแบมแบมน่ารักมากแบบเหมือนแมวอ่ะ แบบน่ารักจริงแบบ
อืม เราข้างเดียวเราข้างเดียว เขาขาดมาแล้วหิว
แล้วคือแบบในคลิปอะแบบ ใน MV อะโทนสีอะไรเงี้ยคือสีชมพูแบบน่ารักมากอะแบบ คิดไม่ออกถ้าเป็นคนอื่นทำมันจะยังไงอะไรอย่างงี้แต่คือแบบพอแบมแบมทำมันแบบมันเข้ากันหมดเลยอะทั้งสี MV ทั้ง สีชุดอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือคิดอยู่สีอะไรวะสีชุดอะไรเงี้ยแล้วคือแบบใน MV นี้ถ้าสังเกตดูคือแบมแบมเปลี่ยนชุดเยอะมากเลยนะ
จริง
เมื่อเทียบกับแบบพวก MV แบบของผู้ชายแบบเป็นแบบบอยกรุ๊ปอะแบบ เป็นแบบกรุ๊ปอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ค่อยเปลี่ยนเสื้อเยอะใช่ไหมล่ะแต่แบบนี้คือแบบคุ้มเลยนะแบบสีเสื้อสีชมพูเสื้อหลุยที่มันเป็นสีขาวอะสูทอะ
อืม
แล้วก็เสื้อแขนกุดแล้วก็เสื้อ ที่มันเป็นเหมือนมายากลอะ แบบเยอะอะ แล้วแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเสื้อดอกกุหลาบด้วย
เออ
แล้วแบบ เหมือนใน MV อ่ะจะสื่อประมาณที่แบบ อันนี้คือความคิดเห็นเรานะจะเป็นสื่อแบบเหมือนอยู่ในกล่องเหมือนแบมแบมมาอยู่ในกล่องแล้วก็แบบ เป็นกล่องที่แบบห่อของขวัญอะที่แบบมันจะมีฉากหนึ่งอะที่กล่องของขวัญเยอะๆอะแล้วเขียนข้างกล่องว่าแบมแบมอะ เหมือนเป็นกล่องของแบมแบมอะไรแบบเนี้ยแบบจะแจกทุกคนอะไรเงี้ย เหมือนจะแบบ
เออแต่ก็เพลงแรกที่ออกมาจาก
เหมือน
JYP อ่ะเป็นแบบโซโล่เดี่ยวอะ
เออ ก็อาจจะหมายถึงว่าแบบจะพาแบบตัวเองแบบ ไปให้มอบความสุขอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นของขวัญไง
อื
อันนี้ก็ได้คิดแล้วก็แบบ แล้วตอนที่ฉากหนึ่งอะที่แบมแบมอยู่ในกล่องเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ แนวแบบสาวเชือกอะ <laughs> สาว riBBon อะเออ
บินบิน
riBBon นั่นแหละก็แบบ เหมือนแบบอยู่ในกล่องแล้วแบบแกะเชือกไอ้แกะ riBBon อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีฉากที่แบบให้หวนคิดถึงแบบ Alice Wonderland มากเพราะมันเป็นแบบแนวป่าแนวแบบ คิดถึงไอ้เนี่ยคิดถึงคนทำชุดอะทำหมวกใน
อืม
Alice Wonderland มากอะถ้าเกิดใครเคยดูอะ ก็คือแบบมันนึกถึงแบบภาพนั้นเข้ามาเลยโดยแบบโดยอัตโนมัติเลยทุกคน ก็นั่นแหละสรุปโดยรวมก็คือเป็น
อืม
MV ที่แบบน่ารักมากแบบ เป็นเพลงสนุกสนานใครฟังก็ได้แบบเหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วเป็นเพลงที่แบบเราไม่รู้นะว่าแปลไทยออกมามันจะเป็นแบบเพลงเศร้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะแบบเพลงเกาหลีมันชอบแบบแนวสนุกแล้วก็เป็นเศร้าอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้ไม่น่าเศร้าหรอก
อืมไม่บอกเห็นมีคนบอกว่ามันน่ารัก
แล้วก็แบบ ก็น่ารักจริงอ่ะแบบ
อืม
ทำโดยรวมมาออกมาได้น่ารักมากเลย เชียร์วันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละสำหรับเพลงของแบมแบมเนาะก็อย่าลืมไป ช่วยกันปั่นวิวช่วยอะไรกันอย่างนี้ด้วยเนาะที่ช่องแบมแบมเลยปะแบมแบมสเปสเปีย
แบบอะไรก็
สเป
เออ
อะไรวะ ส
ส
ส
สเปซ
สเป เออใช่เหรอ
ช่องนั้นแหละเออเดี๋ยวเขียนชื่อช่องไว้ให้แล้วกันนะแบบ เข้าใจคำว่า แบบไม่ค่อยเก่งอังกฤษ เออก็คือเป็นคนไทย
นั่นแหละทุกคนก็ไปติดตามกันได้เออแล้วก็แบมแบมก็คือเป็นคนไทยด้วยนะเผื่อใครไม่รู้แต่ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ
อ้าว
ก็ไม่น่ามีใครไม่รู้ปะ อยู่วงกรก็มาตั้ง6
จริง
ปี7 ปีเปล่า ตอนนี้ก็ยังอยู่แต่แค่แบบแยกมาเป็นศิลปินเดี่ยวแค่ไม่ได้อยู่ค่าย
ไม่รู้อะ
JYP แล้วเฉยๆก็นั่นแหละไปติดตามกันได้เนาะผลงานของแบมแบมเนาะก็มีบั้มออกมาด้วยนี่
ใช่ บัมก็น่าจะน่ารักเพราะว่าเห็นจากที่แบบภาพ teaser ที่แบบลงรูปอะคือแต่ละรูปคือแบบ น่ารักมากถ้าแบบแม่นี่คือแบบตายเลยนะบอกก่อน
น่ารักนะน่า เออกูว่าแบบโพแม่นี่คือแบบ มีร้านให้ร้านนะคุณผู้ชมแหละ ก็นั่นแหละไปฝากติดตามด้วยเนาะกับเพลง riBBon ของแบมแบมนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เอาละค่ะบ๊ายบาย